อรุณพลัส จับมือ EnCo เปิดตัว E-Bus ยานยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่ ชูนวัตกรรมพลังงานสะอาดแห่งอนาคต กลุ่มปตท.เปิดตัวรถโดยสารพลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ หรือ E-Bus ที่ผลิตในประเทศ ตัวถังผลิตจากอลูมิเนียมขึ้นรูปพิเศษ ผ่านการทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานสูงสุด เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร เสริมศักยภาพการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศ ดันไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำด้วยพลังงานสะอาดค่ะ คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน คุณศิรศักดิ์ จันเทรมะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท เอนเนอร์ยี่ คอมเพล็กซ์ จำกัด หรือ EnCo พร้อมด้วยคุณเอกชัยยิ้มสกุล กรรมการผู้จัดการ บริษัทอรุณพลัส จำกัด ร่วมเปิดตัวและส่งมอบ E-Bus รถโดยสารพลังงานไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงที่ผลิตขึ้นใหม่ในประเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกในการรับส่งพนักงานในกลุ่มปตท.บุคลากรกระทรวงพลังงานและประชาชนทั่วไปที่มาติดต่องาน คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน เปิดเผยว่า ปตท.เร่งพัฒนาและปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง สู่ทิศทางพลังงานในอนาคต ซึ่งจะมุ่งเน้นเทรนด์หลักที่สำคัญของโลกสองด้าน คือ Go Green และ Go Electric โดยจะยังคงเดินหน้าขยายการลงทุนด้าน อี วี Value Chain ของกลุ่มปตท.ให้ครอบคลุมในทุกมิติ เพื่อรองรับจำนวนผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคต และพร้อมพัฒนาเทคโนโลยีการใช้พลังงานทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นพลังขับเคลื่อนประเทศไทยก้าวสู่สังคมคาร์บอนต่ำ โดยที่ผ่านมาปตท.ได้จับมือพันธมิตรทางธุรกิจในการพัฒนา อี วี Charging Station อี วี Platform การตั้งโรงงานผลิตยานยนต์ไฟฟ้า รวมถึงการลงทุนในธุรกิจแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ทั้ง สี่ ล้อ และ สอง ล้อ และประเภทอื่นๆ ดังนั้นการร่วมมือกับ EnCo ในการนำ E-Bus รุ่นใหม่สำหรับให้บริการรับส่งบุคลากร และประชาชนทั่วไปที่มาติดต่องานภายในกลุ่มปตท.ถือว่าเป็นต้นแบบนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางด้านพลังงานอนาคต ที่จะช่วยผลักดันระบบนิเวศการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ตามทิศทางของการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าของภาครัฐ และสอดรับกับวิสัยทัศน์ใหม่ Powering Life with Future Energy and Beyond ขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังงานแห่งอนาคต